ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
เป็นโฉมหน้าของ ข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะครับสามารถทานสด เป็นข้าวโพดแดงราชินีครับผมเนี่ย ซื้อมา สองฝักนี้เจ็ดสิบเก้าบาทฮะถือว่าแพงทีเดียว แต่พิเศษคือมีความหอมแล้วก็ สามารถ กินสดได้นะครับเนี่ยมี สรรพคุณมากมายนะไม่ว่าจะเป็นบำรุงสายตา ต้านอนุมูลอิสระช่วยเรื่องของ ระบบย่อยอาหารนะครับเนี่ย แล้วก็ สาวๆที่ชอบเรื่องของอ่ามี ส่วนช่วยเรื่องของการบำรุงผิวพรรณ เนี่ย เป็น ข้าวโพดใหม่ๆที่ เริ่มเห็นขายตามท้องตลาดเนี่ย ข้าวโพดหวานแดงราชินีครับผม เดี๋ยวมาดูเรื่องรสชาติเขาเป็นอย่างไรครับ อ่านี่ครับเนื้อ จะประมาณนี้ครับอันนี้ผมแช่เย็นไว้นะฮะ อืมรสชาติดีครับออกรสชาติหวานแล้วก็มันนิดๆอร่อยครับ เหมือนว่าเป็นการต้มมาแล้วนะฮะ เนี่ยรสชาติดีทีเดียวอร่อย เป็นเขาเรียก ข้าวโพดกินสดนะครับ อืม อร่อยมากเลย ภาพก็จะความรู้สึกเนี่ยรสชาติก็จะเหมือนกับเรากินข้าวโพด ซุปเปอร์พันธุ์ซุปเปอร์ครับมาต้มแล้วก็รสชาติหวานประมาณนี้ครับอารมณ์ประมาณนี้ ก็ มาพิสูจน์รสชาติกันแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ส่วนตัวแล้วถือว่าแพงไปนิดนะ ฝักแล้วตกไปเกือบสามสิบบาท ประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับ กำลังดีฮะถ้าถ้าฝักละยี่สิบบาทเนี่ย ยี่สิบสามสิบ เนี่ยก็บวกแพ็กเกจไปแล้ว ที่เห็นวางขายนะครับตาม ถนนจะไป ประโคนชัยปราสาทเนี่ยจะมีวางขาย ข้าวโพด กินสดได้เนี่ยก็เลยลองซื้อมาพิสูจน์ดูครับ ไปศึกษาข้อมูลดูแล้วเป็นข้าวโพดสายพันธุ์ แดงราชินีครับสามารถกินสดได้ครับผม ครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ นำเสนอสาระ น่ารู้เกี่ยวกับข้าวโพด กินสดได้ครับแดงราชินีขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยและ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ